แกงให้ด้วยนะครับ ลงใหม่ๆ นะ เต็มเต็ม อร่อยมาก อร่อยจริงๆของเพื่อน มาชิมชิมชิม โอ้โห เนื้อดีมาก น้ำจิ้มดีแล้วเนื้อดีด้วย เนี่ย เนื้อสวยเนาะอุ้ยลิ้นย่างก็ดีเพื่อนๆ อร่อยมาก นึกถึงไปกินเนื้อย่างข้างทางยังไม่อร่อยเท่านี้เลยนะไปขีดๆอ่ะ เนื้อย่างข้างทางนี่แบบแพงเลยนะ แบบชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยพี่ ควันขึ้นเลย ทำงานเหนื่อยก็ต้องมากินแบบนี้บ้างนะ ใช่ อืม มันผักแก้มแล้ว อร่อยมาก อร่อยแบบว่า ไม่ผิดหวังเลยที่มา เสียค่าจอดรถก็ยอม อร่อยทุกเนื้อเหนียวบ้างนิ่มบ้างติดมันบ้าง อร่อยจริงฟันแบบพูดเลย ใช้เตาถ่านนะข้าวก็ไม่อั้นนะข้าวกับผัก อยู่ในบุฟเฟ่ต์ ที่พัฒนาการนะครับ แล้วก็กำลังจะขับรถไปที่ สุขุมวิท 23 นะครับ ที่อโศกนะ เพราะว่าเราเจอร้านชื่อ San Kyu นะครับ เป็นร้านยากินิคุของญี่ปุ่นนะครับ สไตล์บุฟเฟ่ นะครับ เดี๋ยวไปที่ร้านกัน นัดน้องสาวไว้ไปกินปิ้งย่าง นะครับ ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ ที่สุขุมวิท 23 บอกก่อนเลยว่าตรงนี้ที่ร้านไม่มีที่จอดรถนะครับ ต้องมาจอดตรงแม็กแวลูนะครับ ถัดมานิดนึง เดินมานิดนึง ขับรถมานิดนึงก็จะเจอลานจอดรถของแม็กแวลูนะครับ ก็ที่นี่ก็จะชั่วโมงละ 35 บาทนะครับ ก็มาจอดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดินไปที่ร้านนะครับ ซาสุกิ ร้านนี้นะ ร้านคิวร้านคิว มีแมวด้วย นี่ชื่อร้านนะที่มีแมวตัวใหญ่ อยู่หน้าร้าน เดี๋ยวเราเข้าไปกันนะ เป็นสายญี่ปุ่นนี่ไง299มีโปรบุฟเฟ่299จะได้ ตามนี้เลยทุกอย่างมีข้าวไม่อั้นด้วยส่วนน้ำไม่รวมไป แล้วก็น้องกิ๊ก <laughs> มากินทำไมน้องกิ๊กตัวเล็กล่ะจ๋าวันนี้
อยู่ข้างหลัง ตัวเล็กนิดเดียว
เป็นร้านลับอีกร้าน ปิ้งย่างแล้วคนแบบ เต็มร้าน เป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะก็เป็นแบบน่าจะเป็นแบบมีเนื้อบุฟเฟ่ซึ่งสาขาอื่นบางสาขาเนี่ยจะไม่บุฟเฟ่เลย แล้วก็บุฟเฟ่แค่จันทร์ถึงศุกร์เท่านั้น
ล้างท้องหลอก
นักขัตฤกษ์ก็ไม่หยุด เอ้ยนักขัตฤกษ์ก็ไม่บุฟเฟ่นะจ๊ะ
ล้างท้องหลอก
ปีนะเขาถึงเป็นโปรโมชั่นนี้299ทานได้ทั้งหมด120นาทีสั่งได้90นาที นะครับนี่ก็จะมี เนื้อชายท้องเนื้อกระบังลมเนื้อไม่ติดมัน ลิ้นวัวด้วยนะครับแล้วก็หมูสามชั้นเบคอน แล้วก็สันคอหมูแล้วก็มีสครีมหนึ่งที่นะครับอันนี้คือโปรโมชั่นตัวนี้299ดูบรรยากาศร้านเปิดโต๊ะแล้วจ้านี่มาได้ร้านละกิ๊กเข้ามา นี่คือร้านนี่ บรรยากาศก็เป็น สายปิ้งย่างนั่นเองนะครับเป็นญี่ปุ่นนะเดี๋ยวมาดูกันรสชาติอร่อยแค่ไหน อย่างละสองหมดเลยนะครับแล้วก็ ข้าวแล้วก็มีสลัดผักให้ด้วย นะครับจะมาปรุงน้ำจิ้มกัน เขาบอกอร่อยอ่ะต้องตามมาเนาะคนแน่นแค่ไหนก็ยังต้องมา
ใช่โคชูจังนะ
มี เขาจะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะที่ร้านเขามีกระเทียมให้ แล้วก็มีพริก
ก็อันนี้
แล้วก็มีซอสแบบข้นๆก็มีน้ำมะนาวนะแล้วก็มีซอสแบบนี้
แบบเหมือนบาร์บีคิวอ่ะ
มีแค่นี้นะพริกซอสมีแค่นี้ น่าจะแบบอาจจะบางทีอาจจะไม่ต้องจิ้มมากก็ได้อาจจะอร่อยเลย ชิมก่อนนะปรุงเครื่องก่อน นะเขาจะเตรียมเตาให้เราแล้ว นี่จ้ะพร้อม โอ้โห ว้าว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  เต็มตัวนะจ๊ะ ฟิลนะครับเป็นอูหลงนะชาอูหลง ก็แก้วละ55 บาท refill ไม่อั้น เรามารีวิวกินกัน เกลือกับพริกไทยด้วย บางคนก็ชอบกินแบบไม่จิ้มก็อันนี้ได้เลย เราก็เตรียมน้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคนให้เข้ากัน วันนี้มาสไตล์ญี่ปุ่นนิดนึงนะเป็นปิ้งย่างยาคินิคุ มาแล้วนะครับวันนี้รวมมาเลยนะจานเบลเลอร์เลย ไฟเราอาจจะน้อยหน่อยนะเพราะว่าอันนี้แล้วก็มีผักให้
อันนี้น่าจะลิ้น
น่าจะลิ้น เขาจะมีข้าวสวยให้แบบนี้ เขาบอกว่าน้ำจิ้มอร่อยมาก ที่สุดอะ น้ำจิ้มอร่อยมากนะทั้งสองน้ำจิ้มเลยนะ ทุกคน ย่างไฟแบบนี้เลยจ้ะเราจะย่างเรื่อยๆนะ เต็มที่ไปเลยเพื่อน น้ำจิ้มอร่อยมาก สุดๆขอผักอีกหนึ่งได้ไหม คือปิ้งไปปิ้งมาปิ้งไปปิ้งมาแล้วกินได้เลยอ่ะ โอเคนะ299เองอ่ะกับแบบสุดยอด
ไฟแรงมากนะคะ
ไปแล้วรีบกลับ
ต้องรีบกลับนะคะ
มาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาแบบนี้เลยครับคนละชุดไปเลย เต็ม เต็มเลยนะจ๊ะ แบบนี้เลย นะครับ เป็น pork นะครับแล้วก็ถัดมาจะมีเบคอนเป็นตัวนี้นะครับ แล้วส่วนเนื้อก็จะมีเป็นตัวนี้นะครับเป็น baby คารูบินะครับ ฮารามิลงไปแล้วนะครับฮารามินี่ลงไปแล้ว ตัวไหนบ้างก็ไม่รู้ตอนนี้นะครับแล้วก็มีโรสึด้วย นะครับแล้วก็มีลิ้นวัวตัวนี้ลิ้นวัว กินหลายอย่างเลย
กินเลยอร่อยมาก
เดี๋ยวอะไรอร่อยก็คือได้ชิมนะครับ น่ากินมากนะเพื่อนๆดูสิ ฝุดๆเลยอ่ะ
อร่อยกินเลย
มาชิมชิมชิม โอ้โห เนื้อดีมาก น้ำจิ้มดีแล้วเนื้อดีด้วย เนี่ย เนื้อสวยเนาะอุ้ยลิ้นย่างก็ดีเพื่อนๆ อร่อยมาก นึกถึงไปกินเนื้อย่างข้างทางยังไม่อร่อยเท่านี้เลยนะเป็นขีดๆอ่ะ เนื้อย่างข้างทางนี่แบบแพงเลยนะ แบบชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยพี่ ควันขึ้นเลย ทำงานเหนื่อยก็ต้องมากินแบบนี้บ้างนะ ใช่ อืม อืม มันผักแก้มแล้ว อร่อยมาก อร่อยแบบว่า ไม่ผิดหวังเลยที่มา เสียค่าจอดรถก็ยอม อร่อยทุกเนื้อเหนียวบ้างนิ่มบ้างติดมันบ้าง อร่อยจริงควันแบบพูดเลย ใช้เตาถ่านนะข้าวก็ไม่อั้นนะข้าวกับผัก อยู่ในบุฟเฟ่ต์ ลิ้นเรามาอะไรลิ้นจะกินลิ้นลิ้นจะสั่งโอ้โห กินทุกอย่างสุดๆอ่ะ
เนี่ยอันนี้ดีมาก
เนื้อดีมากอ่ะเกรดเอหมดเลยอ่ะ
อืม
คือเขาใช้ของดีเลยนะบอกเลยกับราคา299เลยนะ อ๋อเขามีพริกให้ด้วย ลืมถ่ายพริกนี่
เออ
คนชอบกินเผ็ดก็มีพริกขี้หนูให้ด้วยนะเนี่ย
คนไทยสำหรับคนไทย
กับคนไทย แต่เราเมื่อกี้เราว่าพริกพอดีแล้วนะ ไม่ต้องใส่พริกก็พอดีแล้ว ผักแบบนี้ได้นะครับ เอาผักใส่ ห่อไปที่ผัก นี่ ห่อไป กินทั้งห่อแบบนี้ เนื้อซะหน่อยเนี่ย นี่เนื้อ โอ้มันเต็มเลยนะจ๊ะ แบบนี้เลย นะครับ ผักนะเพื่อนๆ นี่ สวรรค์ชั้นฟ้า เป็นอย่างนี้นี่เอง เนื้อชิ้นใหญ่ถ้าเกิดว่าคนเคี้ยวนานหน่อยนะบอกเลยถ้าอย่างเงี้ยจะเคี้ยวนานหน่อยเพราะว่านางหนา แต่กินกับข้าวก็อร่อย นี่เบคอน กินกับผักก็อร่อยเบคอน จิ้มน้ำจิ้มแล้วนะ ทำไฟมันจะลุกนิดนึงนะจ๊ะทุกคน อร่อยจนหยดสุดท้ายเนี่ย เบคอน ต้องมา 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 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดช่องติดตาม กดติดตามให้กับช่องอายุน้อยร้อยโล channel ด้วยนะครับเพื่อนๆ นะ เต็มเต็ม ข้าวก็อร่อยมากเนี่ยเป็นข้าวหน้าเนื้อปิดวิญญาณเสียดายไม่มีไข่ดาวนะจ๊ะจะลงฝ่ามือ อร่อยมาก อร่อยจริงๆ ของเพื่อน นะจ๊ะนี่ เป็นไอติม ลูกไม่ใหญ่นะลูกเล็กทุกนิ้วนิ้วเราใหญ่กว่า ฟรีนะจ๊ะอีกหนึ่งลูก